Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News บุญจงใส่เกียร์ถอยหลังเจอสส.ยี้เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ลั่นไม่มีปัญหาและเคารพความคิดเห็นสมาชิก โยนกรรมการบริหารและผู้ใหญ่ในเพื่อไทยตัดสินใจวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นายบุญจง วงศ์ไตรรัตน์ อดีตสส.นครราชสีมา ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสในโซเชียล รวมทั้งปฏิกิริยาของสส.พรรคเพื่อไทย หลังจากเปิดตัวเป็นว่าที่ผู้สมัครสส.ในนามพรรคเพื่อไทยว่า ก่อนอื่นขอชี้แจงว่าตนได้รับเชิญชวนจากผู้ใหญ่ในพรรคหลายท่านให้มาลงสมัครสส.ในนามพรรคเพื่อไทย ซึ่งตนก็สนใจ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นที่พึ่งที่หวังในอนาคต ตนจึงไปยื่นใบสมัคร อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการสรรหาตามระเบียบข้อบังคับพรรค ซึ่งไม่ได้หมายความว่าตนจะผ่านการพิจารณาและได้ลงสมัครสส.นครราชสีมาในนามพรรคเพื่อไทย ยังมีอีกหลายขั้นตอนแต่เมื่อมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยบางส่วนแสดงความไม่พอใจ มีเสียงที่ไม่เห็นด้วย ผมก็ไม่มีปัญหา ผมเคารพความคิดเห็นของสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกท่าน และเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ดังนั้นผมขอถอยออกมาก่อน โดยจะไม่ร่วมทำกิจกรรมใดๆ กับพรรคเพื่อไทยในช่วงนี้ นายบุญจงกล่าว เมื่อถามว่าถอยในที่นี้ไม่ใช่การถอนตัวใช่หรือไม่ นายบุญจงกล่าวว่าตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการสรรหา ขอปล่อยให้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคและผู้ใหญ่ในพรรคตัดสินใจต่อไป ด้านนายประเสริฐจันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงกรณีสส.เพื่อไทยไม่พอใจที่พรรคจะส่งนายบุญจงลงสมัครสส.นครราชสีมาว่าขอขอบคุณในความห่วงใยของสมาชิกพรรคและประชาชนทุกคนที่แสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ทุกความคิดเห็นของสมาชิกพรรคและประชาชนเป็นสิ่งที่พรรคต้องให้ความเคารพและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ